กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป โตโยต้ากลับมาเริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์รุ่นต่างๆรวมถึง Hilux Revo และ Fortuner รุ่นปรับโฉมใหม่ ตามที่เราได้เคยนำเสนอแผนงานการผลิตไปเมื่อวันก่อน ทำให้กำหนดการเปิดตัวต่างๆน่าจะใกล้เคียง กับกำหนดการเดิมก่อนหน้านี้ นอกจากนั้น Yaris รุ่นปรับโฉมใหม่ รวมถึง Corolla Cross ก็จะถูกส่งเข้าสู่สายการผลิตหลังจากนี้เช่นกัน แม้ว่ากำหนดการเริ่มผลิตยังไม่มีการยืนยันในขณะนี้ก็ตาม บริษัท Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดประกาศเปิดสายการผลิตรถยนต์ทั้งสองกะของโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าสำโรงจังหวัดสมุทรปราการและโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ในขณะที่โรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าเกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทรา จะกลับมาเปิดสายการผลิตอีกครั้งในวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 ทั้งนี้การเปิดสายการผลิตรถยนต์ของโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าในประเทศไทยทั้ง 3 แห่ง จะดำเนินการภายใต้แนวทางปฏิบัติ การป้องกันของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพและความปลอดภัยของพนักงานเป็นสำคัญ ซึ่งบริษัทได้มีการกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดในบริษัทอย่างเคร่งครัด ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปว่าการผลิต Hilux Revo รุ่นปรับโฉมใหม่ ซึ่งใช้รหัสภายในว่า 645B จะถูกเลื่อนออกไปประมาณ 1 เดือนไปเป็นเดือนมิถุนายน จากเดิมในเดือนพฤษภาคม ซึ่งการผลิต Fortuner โฉมใหม่ คาดว่าจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ในขณะที่ Yaris รุ่นปรับโฉมใหม่ ภายใต้รหัส 535B และ Corolla Cross ในรหัส 740B และรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นในรหัส 965B ที่ยังไม่ทราบชื่อรุ่น ยังต้องรอการยืนยันแผนงานการผลิตอยู่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ